เอาจริงๆอ่ะแจ็คอ่ะ ก็ขอโอกาสตรงนี้นะ จะมีใครก็ได้ฝากคลิปของแจ็คตรงนี้นะจากไลฟ์นี้นะอันนี้โดยส่วนตัวของแจ็คอ่ะ ขอให้ไปฝากคลิปของแจ็คไปถึง พี่เรวัชหน่อยว่าแจ็ค ที่อะไรที่ล่วงเกิน อะไรที่พูดเกินไม่ดีเกี่ยวกับเขา ก็แจ็คต้องกราบขอโทษตรงนี้เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่มีโอกาสที่จะเข้าไปคุยกับแกได้โดยส่วนตัว เดี๋ยวแจ็คจะขอโทษแกอีกรอบนึงเพราะ ไม่ได้กลัวนะไม่ได้อะไรนะแต่แกเป็นผู้ใหญ่แต่เรารับข้อมูลมาเราก็เลยไปพูดไม่ดี
นะ ครับ ข้อมูลผิด
ข้อมูลผิดๆแล้วมีคนมาใช้งานเราให้มาพูดอะไรแบบนี้ ด้วยที่เราอ่ะรับข้อมูลมาด้านหนึ่งเราก็ออกมาพูดแต่พอรู้ที่หลัง แจ็คก็เคย ขอโทษแกไปแล้วว่า พี่เรวัชแจ็คขอโทษนะที่เราล่วงเกินเราพูดไม่ดีอะไรแบบนี้ประมาณนั้น แต่คือแกเป็นคนที่ น่าเชื่อถือแกเป็นคนที่แค่แบบในเวลานั้นนะมีคนที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ชอบแกเนี่ยเขาบอกว่าแจ็คออกมาด่าเขาหน่อยสิ
อืม
เขาออกมาขู่ฆ่าคนนี้ ไปวิสามันคนนี้วิสามันคนนู่นแบบเหมือนฆาตกรหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นอ่ะ ก็คือเราไม่รู้ไง ก็ฝากคลิปสั้นๆของแจ็คที่แจ็คขอโทษแกนะไปฝาก ให้แกรับรู้นะว่าแจ็คอะ
เดี๋ยวตัดเป็นคลิป
ตัดเป็นคลิปฝากให้ทางพี่เรวัชนะว่าแจ็ค กราบขอโทษพี่เรวัชที่อะไรล่วงเกินนะ
อืม
เป็นไปได้ก็ให้อภัยแจ็คด้วยนะ
อืม
ก็ส่วนเรื่อง คนที่แจ็คกำลังจะพูดอยู่เนี่ยก็ไปหาข้อมูลเอาเองแล้วกันเดี๋ยวจะเจอ
อืม นะแบบเพราะเราขอโทษพี่เรวัชแล้วเราไม่ไป
เราขอโทษพี่เรวัช
ไม่ เราไม่
แล้วก็ผู้ใหญ่อีกหลายคนที่เขาเคยคิดว่าแจ็คพูดไม่ดีกับเขาอ่ะ
เราพูด อืม อืม ก็ขอบคุณพี่เรวัชด้วยนะที่เรื่องคดีแตงโมที่ท่านก็ให้ความสนใจ ได้นั่น
แกก็พูดเข้าข้างแกก็พูดแบบชัดเจนนะพูดตรง
พูดตรงพูดตรงพูดตรง
แบบอันนี้เขาเรียกว่าตำรวจที่มีฝีมือ
อืม
ตำรวจที่มีแบบคนที่รู้
อืม
ว่าคดีไหนที่ผิดปกติคดีไหนที่ ผิดปกติและคดีไหนที่ คือไม่ผิดปกติ อันนั้นนะเขารู้อันนี้เรียกว่าคือตำรวจที่เกษียณโดยถูกต้อง
อืม อืม
ทำหน้าที่โดยถูกต้อง และมีประสบการณ์โดยถูกต้อง
อืม
ก็คือเขารู้เลยว่า
อืม
ในเวลานี้ ไม่มีใครทั้งฝั่งทีมเราหรือบ้านพระอาทิตย์หรืออาจารย์ปานเทพหรือทั้งหมอหรือทั้งพี่อาจหรือ
อืม
ทั้งตัวแจ็คอะ ไม่มีเป็นทางเป็นไปได้อยู่แล้ว
อืม
ติดต่อไปหาทางพี่เรวัชนะแต่แกพูดในทำนองหรือความคิดของแกเองก็คือเขาข้างแบบชัดเจนดีนะ
เป็นแบบมีเหตุผลน่ะ
มันมีเหตุผล
แต่นี่ถ้าเราเอาถ้าพี่ได้มีโอกาสหาแกเอาหลักฐานอะไรเลยให้ก็คงจะดีอ่ะ
นะเนาะ
อืม
เผื่อพี่กลับไปไทยเดี๋ยวเจอแก
ได้หาทางแต่มันก็ยังลำบากใจอะบางที
อ่า
แกคนกลางไงจะไปพูดถึงคนตรงพี่ว่าตำรวจดีๆมีอีกเยอะมีเยอะ
มีเยอะมีเยอะ
เดี๋ยวจะต้องค่อย
คือ
ๆแต่ถ้าให้ตำรวจไม่ดีปกครองตำรวจดีเขาก็จะไอ้นี่
ตำรวจไม่ดีตำรวจ เน่าๆ คนเล็กๆอ่ะคือแบบส่วนเล็กอ่ะที่ทำให้คนที่ดีๆเยอะ
เอาละพอละอย่าพูดถึงตำรวจไม่ดีเลย
โดนเสียไปด้วย